สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Bear Gaming Channel นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปเนาะ ลงคลิปแจกรหัส RoV นะครับ ก็ผ่านไป 5 วันแล้วนะครับ ก็ยอดวิวก็ 1,500 นะครับ ใช่ป่ะ นี่นะครับ ก็ 1,500 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้การไอ้นี่นะครับ ให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์นะครับสำหรับ 46 ไลค์นะครับ ก็ dislike นิดนึง ก็ขอบคุณนะครับ ก็วันนี้ ผมนะครับจะมาสุ่มแล้วนะครับ สุ่มแจกนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์ชื่อ Facebook ไว้ข้างล่างเท่านั้นนะครับ เอาแล้วน้องคนนี้ <laughs> สำหรับคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนอื่นถ้าอยากได้ก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะส่งให้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเนาะ เดี๋ยวจะทำการสุ่มชื่อกัน เดี๋ยววันนี้เรามี จะทำการสุ่มชื่อเฉพาะคนที่เม้นชื่อเฟซไว้ข้างล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามารับชมเนาะคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาคัดชื่อกัน คัดชื่อแล้วก็สุ่มนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เดี๋ยว มา ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอปสุ่มชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อทุกคนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขอสลับสัก สลับไปแบบมั่วๆแล้วกันนะ โอเค แต่ทีนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ คือ ID ผมนี้ ID แจกจริงๆเนาะ จะมี เฉพาะคนที่ได้ไปคนเดียวนะครับ เป็นคนเดียวนะครับ ขอย้ำก่อนนะครับว่าเป็นคนเดียวนะครับ ว่า ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ไม่อยากให้เสียใจไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจกอีกทีนะครับ คือ ก็มีน้องเขาเอารหัสมาให้นะครับ เป็นรหัสวิเลจโหดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าผมจะมาแจกตอนไหนนะครับ อะไรยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเอาตอนนี้เอาเป็นรหัสผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยว ถ้ามียังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเป็น ID ที่ ID ที่ผมเอามาแจกนะครับ คือจะเป็น ID ที่แบบเล่นได้ตามสบายนะครับ เพราะว่าแบบไม่มีคนรู้รหัสนะครับ ก็จะเป็น ID ที่เนี่ยแต่ มันจะมีพวก ID แบบติดเบอร์บ้างอะไรยังไงบ้างก็ เล่นได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่อย่างน้อยมันก็เราก็เป็นเจ้าของ ID นะครับ คือเป็นแบบเจ้าของ ID เขาเลิกเล่นแล้วอย่างเงี้ยนะผมก็เลยเอามาแจกอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาสุ่มกันครับ เดี๋ยว อ่ะหลับตาแล้วกัน หลับตาแล้วก็กดนะครับ ถ้าตกตรงไหนก็ขอแสดงความยินดีกับคนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทักน้องเข้าไปนะครับ ทักน้องแล้วก็แจกไปเลยนะมาเริ่มกันเลย ใครเอ่ย ปึ๊บ ใครครับ นะครับ น้องตะวันนะครับ น้องตะวันนะครับตระกูล เพียรกิจเนาะ น้องตะวันตระกูลเพียรกิจนะครับ มา เดี๋ยวผมทักเฟซน้องเข้าไปเลยดีกว่า คัดลอกนะ ก็สำหรับใครไม่ได้ก็ไม่เพิ่งอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาแจกให้เรื่อยๆนะครับ ก็พยายาม คอมเมนต์ไปนะครับ วันนี้ไม่ใช่ของเราก็วันหน้าก็ยังเป็นของเรา ก็อาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับ มันของเราก็ได้เนาะ ก็ไม่ต้องเป็นไรนะ มา อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัว เอ้า มีไหม เอา ทำไมไม่เห็นนะ แล้วก็ผมขอไปดูแป๊บ คนไหนชื่อเฟซน้องตะวันนะFB ตะวันตระกูลเพียรกิจ อยากได้เพราะรหัสโดนแฮ็กนะครับ ไม่มีตังค์เติมครับ อ๋อ เดี๋ยวบอก ให้น้องเขาทัก รบกวน ทัก แชท แฟนเพจ หน่อยครับ เอ้ยผมหาเฟซน้องเขาไม่เจออ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ผมลืมใส่รอเรือไปปะ ใช่ปะ เดี๋ยว ตระกูล นี่เจอแล้ว เจอเฟซน้องเขาละ เฮ้ย น้องยังเด็กนะครับก็น่ารักเนาะน่ารักนี่หน้าเหมือนองค์หยิดเลยอะ ไหน ง้อน้องเขาหัด stream ด้วย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย น้องเขา อ๋อน้องเขาหัด stream ด้วยนะครับ อ๋อเล่นเฟซ20ด้วย อ๋อ Speed Drifter น้องเขาก็เล่นนะครับ PUBG ก็เล่นนะครับอ๋อ มาโอเคเดี๋ยวเราทักน้องเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับ พี่มา จาก ช่อง ช่อง บี นะครับ พี่ ได้สุ่ม ID ไม่ดิ สุ่ม ราย ชื่อ แล้วน้อง เป็น ผู้ โชคดี ได้ รหัส พี่ไป นะครับ เดี๋ยว พี่ จะ ส่ง รหัสให้ น้อง น้องเขาตอบกลับมาแล้วนะ ID นี้ ถูก เบอร์เก่า พี่ เองนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องจะยกเลิกเดี๋ยวให้น้องเขาไปยกเลิกเอานะครับ เดี๋ยว โอเคนะID นะ มา โอเค ผมก็ได้ส่ง รหัสนะครับ รหัสเป็นรหัสนี้เนาะแต่ผมไม่ให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ารหัสมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมเลยไม่ให้ทุกคนดูได้นะครับ เพราะว่าให้น้องเขาไปเล่นนะครับ อยากให้น้องเขาไปเล่นแค่ เขาได้ก็ให้เขาไปเล่นแค่คนเดียวนะครับ ไม่ แล้วก็ อยากให้นี่นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ อยากให้หัดเล่นนะครับ เป็นเล่นรหัสเป็นของตัวเองนะครับ เล่นรหัสตัวเองนะครับ ไม่อยากให้ไปแบบไปโกงคนอื่นนะครับ มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ ไอ้นี้คือผมเล่น ไอ้นี่ก็ผมเล่นเองครับ ตัวหลักผมก็ผมเล่นเองนะครับ ไม่อยากให้ ไอ้นี่นะไม่ต้องให้ใครเล่นไม่ต้องให้คนอื่นเล่นให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่มันเป็นที่ความใจดีของผมนะครับ ใจดีเกินไปเนาะเลยโดน น้องมัน เอารหัสไปนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเขาอยากได้ก็ปล่อยเขาไปนะครับ ผมก็เลิกเล่นแหละ เดี๋ยวผมจะมี ID มาแจกเรื่อยๆนะครับ นี่เฟซน้องเขาที่ได้ไปนะครับสำหรับผู้โชคดีของเราวันนี้นะครับ มา แล้วทีนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ กดติดตามนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปก็ เดี๋ยวผมคลิปหน้าก็ เดี๋ยวก็มีมาแจกอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ID มาแจกอีกนะครับ คือมีน้องเขาให้ ID มาเป็นเขาบอกว่าเขาเลิกเล่นแล้วนะครับ แต่ ID มันติดเบอร์เก่าเนาะ เขา ไม่ต้องห่วงครับ แต่ละ ID โหดแน่นอนครับ คือ win rate นี่พุ่งกระจุยกระจายแน่นอนครับ คือพวกผมเล่นนี่ ก็อยากให้ฝึกนะครับ ฝึกเล่นนะครับ ไม่ใครที่ เล่นถึง win rate เราไม่โหดเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะพี่ก็หัดเล่นดู นานเหมือนกันเป็นปีเหมือนกันนะครับกว่าจะเล่นได้เก่งนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ถึงเราจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายก็มีคนเก่งเก่งกว่าเรานะครับ คือเรื่องพวกนี้คือ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ไม่อย่าหยุดเนาะ คือเราอาจจะพยายามมา 99 ครั้งนะครับ เพื่อมาเห็นผลครั้งที่ 100 ก็ได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ทำนะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝึก โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ได้แจก ID กันไปแล้ว ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับแฟนเพจ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีมาแจกอีกนะครับ มีมาแจกอีกแน่นอนครับ แจกแบบฟรีๆครับ แจกแบบง่ายๆครับ คือไม่ต้องทำอะไร คือแค่กดไลค์นะครับ กดไลค์คลิปนะครับ 2นะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ 3นะครับ 3นะครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าอยากได้ไปเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์บวกกับชื่อ Facebook ส่วนตัวไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มแบบที่ทุกคนเห็นนะครับ อีกเหมือนเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ